สวัสดีครับ อยู่ผม BenToZero วันนี้อยู่เกม Three Headed Santa เป็นเกมแนวสยองขวัญที่เป็นเกมที่แบบแปลกๆ ก็คือซานต้าสามหัวนะ แล้วก็มีชายวิ่งอยู่ตรงนู้น ด้วย ก็เกมมันรู้สึกแปลกๆด้วยนะตอนนี้ ก็เกมนี้เหมือนว่าทำใน 2 วัน ก็คือในเรื่องก็คือเหมือนว่าแกกอรี่ก็คือตัวเรา ก็น่าจะไอ้นั่นแหละมั้งแกกอรี่ทำผิดพลาดร้ายแรงเมื่อ ตกแต่งต้นไม้คริสต์มาสเรียกซานต้าสามหัวโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วเขาหนีจากฝันร้ายได้อย่างไรอ๋อเกม โอเค ก็คือเราต้องหนีจากฝันร้ายของซานต้าสามหัวนะ ก็ พร้อมเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะ โอเค คริสต์มาสไอ้แก้วกูไปกดสตาร์ท
We can finally decorate the Christmas tree.
โอ้มีคำ แปลเดี๋ยวผมขึ้นซับให้แล้ว กัน
My favorite time of the year.
อ่ะฮะ
I need to find 5 baubles to place on the tree. Let's do this.
หาบอลมาตกแต่ง อันนี้ผมแปลได้บางคำนะ คือผมเอาโทรศัพท์มาแปลขึ้นมา แล้วตอนนี้เหมือนแขนกูง่อยมากเลยตอนนี้ แขนแบบ อะไรครับเนี่ย โอเค เหมือนว่า เวลาประมาณ 2 ทุ่ม ลูกกลมๆ อะไรเนี่ย เอ้า โอ้กดคลิกซ้ายเพื่อเก็บของ ขอ อนุญาตดูเสียงหน่อย ว่ามันเสียงดังไปเกินไปหรือเปล่า โอ้ย หนังสือลอยได้ what the fuck ก็เกมมันดู จากเกมแล้วมันก็ ไม่น่าจะไอ้นี่หรอมั้ง มีรถแลมโบกินี่ด้วยเย็ดโด แล้ว อะไรวะเนี่ย BA ด้วย XXX what the fuck อ่ะฮะ ก็อะไร แต่เกมมันก็จะมึนๆหน่อย ก็คือมันแบบ ตัวเอ้ย เกมมันคล้ายๆเกมอะไรวะ เออ เกมมันคล้ายๆเกมไอ้นี่เลย what the fuck เอ้ย ผมเคยเล่นเปล่าวะ ไม่เคยเลยมั้ง ผมไปดูคนอื่นมาแหละ นะ ก็คือเราต้องหาอะไรมาตกแต่งใช่ไหม ลองกด เอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ทำไมเมาส์กูทำไมไปข้างซ้ายอ่ะ ใช่ปะเออ ใช่ อะไรครับเนี่ย กด XC setting ไม่ได้เหรอ คือเมาส์แม่ง ลอยไปอีกหน้าจอหนึ่งเออ ก็ต้องทนเล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน นะ กด E ได้ไหมกด F ไม่ได้ กดคลิกซ้าย คือ เกมมันบั๊กเหรอ เดี๋ยวนะ เออ เก็บได้ไหมเก็บได้ โอ้โหปลั๊กบ้านใครแบบนี้วะ What the fuck ที่นอน ก็คือเรา โอ้โหทีวีเดี๋ยวนะ มันภาพมันมึนๆเหรอขออภัยมันมึนมาก เราต้องไปวางใช่ไหมโอ้แล้วทำไมกูลงบันไดไม่ได้อะ เอ้ากูก็เอ้ยกระโดดได้เหรอเกมนี้ เอ้าไอ้เหี้ยกระโดดไม่ได้เอ้า what the fuck อ๋อกระโดดได้โอเค what the fuck อะไรวะเนี่ย มันต้องการกี่ลูกเนี่ย เกมมันคล้าย Phasmophobia หรือเปล่า หรือผมคิดไปเอง โอ้โห โอ้โหมึน แล้วเมาส์กูไปอยู่นู่นเนี้ยไอ้เหี้ย โอเคกลับมาละ เก็บได้2อันปะ โอ้โหมึน ผมจะเลื่อนช้าๆหน่อยแล้วกันก็คือเดี๋ยว มึนไปด้วยผมแค่นี้ก็ยังมึนเลย มุมกล้องแม่งแบบ สุดโอ้โห เนี่ยเก็บได้ไหม โอเคเก็บได้แล้ว เก็บได้2อันแล้ว น่าจะครบแล้วมั้งตอนนี้ โอเค ไปใส่ ครบยังอ่ะ น่าจะขาดอีกอันหนึ่งวะ หรือเปล่า ลัมโบกินี่แล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลย <coughs> หรือว่าอยู่ห้องนี้ไม่ใช่ โอ้มันก็มึนจริงอะมันเกมแบบเดินปุ๊บมันแบบ สั่นๆไปหน่อย ไอ้ห้างมือก็ดำปีเลย อะไรครับเนี่ยกระต่ายแม่ง อยู่ตรงนี้ แล้ว โอ้ยกูไปทางนู้นเยอะเดี๋ยวนะ เกมมันทำไม่ดีหรือกูไปทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย What the fuck ค่อยๆเลื่อนดูอ๋ออยู่นี่ โอเค ครบแล้วยัง
Damn, this Christmas tree is looking fire.
Damn
I just need to find something to put on the top and the Christmas tree will be completed. I want my tree to be better than everyone else's, so I am gonna put 3 stars on the top of mine.
ทำให้เสร็จสมบูรณ์ ฉันอยากให้ต้นไม้ฉันดีกว่าคนอื่น จะ ให้
I think I left them on my Lamborghini in the garage.
3 ดาวอยู่ข้าง บนยอดเหรอ ฉันทิ้งไว้ตรงแลมโบกินี่ ใช่เหรอ ใช่เปล่าวะ อ๋อ โอ้โหมึงอะ ไอ้เหี้ยตอนแรกไม่มีนี่ แลมโบกินี่ แล้วกูเก็บไม่ได้ นี่แล้ว
Let's put these fuckers on top of the Christmas tree.
โอเคได้เวลาไปติดดาวไอ้นี่แล้ว ไป อะไรครับนี่อ่ะ
Nice. Well, time to go to bed.
ไร เวล
It's Christmas tomorrow. Hell yes.
ได้เวลาเข้านอนแล้ว ได้โอ้ผมก็แปลอ่ะโอ้โหเฮีย โคตรเฮียเลย เฮียโคตรเฮียเลยเอ้า
Oh my god.
โอ้ my god
It's Christmas Day. I can't wait to see what gifts Santa has left me.
อ๋อ ถึงวันคริสต์มาสแล้ว แลม โบ
I hope I got another Lambo.
ฉันหวังจะว่าจะ ได้แลมโบกินีอีกคันหนึ่ง
Wait a minute, hey.
อะไรวะเนี่ย
What the? Who the hell stabbed my lampshade? It's supposed to be Christmas.
ใครมาแทง หลอดไฟกูเนี่ย What the fuck อันนี้ผมแปลบางคำก็ไม่ทันนะก็แปลมัวมั่ง นะโอเคแม่งต้องกระโดดไอ้เหี้ยตรงนี้อีก โอ้ยเหี้ยอะไรครับนั่นน่ะ แล้วต้นไม้กูเป็นไรเนี่ย
What's wrong with the Christmas tree?
โอ้ยมีอะไรเนี่ยเลย มีอะไรเนี่ยเลย มันต้องมา ใช่ไหม หรือไม่มาโอ้ยถอดหูฟังรอเลยอุ้ยเหี้ย ไงอ่ะ อุ้ย อุ้ย ยังไงวะ ยังไงวะ ต้นไม้กูเป็นที่อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยต้นไม้กูเป็นที่อะไรเนี่ย กูกดเอ้าหยุดแล้วอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น เอ้ยเงียบเกินเกมอะไรวะเนี่ย เกมมันเงียบเกิน ไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ย เหี้ย กูตกใจ สัตว์ ทำไงอะ
Why is my present in the bathroom?
อะไรเบดรูม อะไรวะ ทำไมของขวัญอยู่ห้องน้ำฉันอะอุ้ยเหี้ยดูเมาส์อุ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
Surprise, motherfucker.
What อย่า ไอ้เหี้ยเอากูบัก กู ออกไม่ได้ เอ้ยไอ้เหี้ยออกไม่ได้ เอาเอ้ยอย่า เอ้ยเอา งง กูออกไม่ได้ โอ้ยเหี้ย จากไอ้เหี้ยแม่งเอาประตูพังประตู แล้วทำไมคริสต์มาสแม่ง กล่องของขวัญแม่งอยู่ห้องน้ำไอ้เหี้ยโคตรดีเลย หัวฉัน โอ้โหน่า
Where am I? I think I've been kidnapped.
แวะไป ฉันอยู่ที่ไหน
And what the hell was that thing?
ฉันโดนลักพาตัวมาเหรอ
Was it three-headed Santa Claus?
ซานต้าสามหัวหรือเปล่า
Ho ho holy shit.
โอ้โห holy shit What the fuck โอ้โหเมาส์มึงอ่ะเนี่ยมึงทำดีๆได้ไหม ไอ้เหี้ยเมาส์มึงแบบ มันไปอีกด้านหนึ่งอ่ะ คือผมมีสองหน้าจอในการอัดคลิปแล้ว หน้าจอหนึ่งแม่งก็แบบ เฮ้ย กูต้องปิดหน้าจอหนึ่งป่ะ ฟันสนุก สนุกอ่ะกู สนุก แล้วไงอ่ะ ว่าไง
Oh.
เฮ้ยเหี้ย อะไรอะ วิ่งทำไม เหี้ยที่ไหนวะ อุ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยกูตกใจ
I need the key.
ฉันต้องการกุญแจ What the fuck เหี้ยมันหลอนๆว่ะ เหี้ยมันไม่มีอะไร อะไรอะรถ อันนี้ ไอ้รถเข็นของซานต้าป่ะน่าจะใช่ What the fuck ทำไมอยู่ที่นี่อ่ะ โอ้ fuck กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยว คือกูอยู่ไกล เสียง ฮะ เหี้ยอะไรเนี่ยเอ้าแล้วมันอยู่นี่อ่ะ What the fuck มึงวาร์ปมาได้เหรอ กุญแจหูอันเบลเลอร์เตอร์เลย ไปเก็บไอ้เหี้ยเมาส์เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย What โห ไอ้เหี้ย ไม่ อย่ามายุ่งกับฉัน โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย snowball หรือเครื่องตัดหญ้าไอ้เหี้ยเอ้ยเต็มหมดเลย โอ้โหไปเร็วไปเร็วเมาส์อย่าบักนะ โอ้เหี้ยกระเพกเลยตอนนี้กระเพก มันตามมาไหม ตามมาเฮ้ยโอ้ยตามมาตามมาตามมา โอ้ย แล้วกูวิ่ง
Great, chainsaw.
โอ้ย ฮะ เอวไอ้เหี้ยเอว what the fuck เหี้ยใจเย็น กูอยู่ที่ไหน โอ้ยเหี้ยใครเนี่ย ว้าวโอ้โห เต็ม
You did it too,
ฮะ
didn't ya?
อะไรอ่ะ คุณ ก็ทำเช่นกันใช่ไหม
Who the fuck are you?
คุณเป็นใครเนี่ ยเหี้ย
You also put 3 stars on the top of your Christmas tree?
ฮะ อ๋อ
We were so foolish. We wanted to have a better Christmas tree than all the others.
คือมัน บอ กว่า มึงไปสวม ดาวไอ้นี่ใช่ ไหม 3 ดวงบนยอดใช่ไหม
And now we must pay the ultimate price.
You think that putting 3 stars on top of the Christmas tree has summoned three-headed Santa and chainsaw minions?
ฮะสมุนเลือด
Yes.
อะไรวะกูไม่เข้าใจ อันนี้เดี๋ยวผมแปล ทีหลัง
Damn, I think you're right.
ฮะ
Why are you naked?
ทำไมถึงคุณถึงเปื่อย
It's Christmas. I never wear clothes at Christmas, it's a celebration.
ก็คริสต์มาส ไง ใช่ไหม นี่เป็นคริสต์มาสฉันไม่เคยใส่เสื้อผ้าในวันคริสต์มาสเลย
Nice.
อะไรครับเนี่ยสุดยอด โอ้โห เฮียอะไรครับเนี่ย เนี่ยซานต้าสามหัว
I've been a bad boy, Mr.
ฮะ bad boy
Santa, but I'm not dying today.
ฉันเป็นเด็กไม่ดีคุณซานต้าแต่วันนี้จะเป็นเวลาตายของมึงอ๋อ what the fuck มึงอย่าฆ่ากู ออกไป จากที่นี่ด่วนๆ ทางไหนไอ้เหี้ยทางไหนวะ ไอ้เหี้ยไม่โอ้ยเหี้ยอย่า มึงบอกทางกูหน่อยก็ได้เอ้ยทางนี้ ทางนี้มันมีทางออก ทางนี้มีทางออกแล้วไง ไม่เห็นมีอะไรเลยไอ้เหี้ยแล้ว โอ้โหเหี้ยคนนี้อะไร
Can't catch me.
โอ้โห ตามอะไรวะมันแปลว่าอะไรอ่ะ แคนอะไรวะ แม่งตามมาแบบนี้เลย
Ho, ho, ho.
โอ้โหอันนี้ซานต้าตัวจริงเหรอ
It's him, it's the real Santa.
What the fuck
Hey man, use this.
หรือซานต้า 2D อ่ะ เฮียซานต้าแบบ เจแล้วเรียกว่าเป็นรูปแปะเฉยๆแล้วเหมือนว่า จะให้
I always wanted an Uzi, thanks Santa.
ปืน UZ มา ฮะ ปืนยิง โอ้โหกูเล่นดูมอยู่เหรอ What the <laughs> ยิงแม่งเลยเอาดิวะ เฮ้ยเหี้ยเมาส์กูหลุดใจเย็น เมาส์กูหลุด กดค้างได้กดค้างได้ผมกดค้างได้อยู่ ผมกดค้างได้อยู่ แม่งทางตันใจเย็น เอาไอ้เหี้ยเมาส์กูหลุดไม่อย่า ไอ้เหี้ยอย่า ทำอย่างนั้น อย่า ตายดิ
Merry Christmas, you three-headed cock-sucking son of a bitch.
Merry Christmas ไอ้เจ้าสามหัวสายเร็ว โอ้โหเหี้ยอะไรเอาจบ ฮะจบแล้วเหรอ โอ้โหจบแล้วภายใน ประมาณ10 กว่านาที กดสเปค กด โอ้โหมึงออกกูทั้งดุนเห็นหมด อ๋อ fuck โอเคก็เกมประมาณนี้แต่เมาส์มันชอบหลุดตอนผมเล่นนะก็เกมมันรู้สึกว่ามันไม่น่าโฟกัสกับหน้าจอตรงนั้นด้วยก็คือเมาส์แม่งหลุดไปเลย นะมันไม่เอาเมาส์ออก ก็เลยแม่งต้องเล่นแบบนั้น ก็เกมนี้ก็ดี ผมว่านะคือเป็นเกมแบบแนวตลกของวันคริสต์มาสนะแม่งคริสต์มาสของ อะไรวะ แกกอรี่ใช่ไหมชื่อแกกอรี่หรือชื่ออะไรวะ search Google แบบ แกกอรี่ ก็เป็นชายคนหนึ่งที่ อยากได้ดาวสามดวงอยู่ตรงไอ้นี่ตรงต้นไม้ ก็เหมือนอยากให้แบบ ไม่เหมือนไม่เหมือนชาวบ้านแล้วก็อีกคนนึงแม่งก็ทำเหมือนกันแต่แม่งโดนซานต้าสามหัวบีบไปแล้ว ก็โอเค ก็ขอจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะ ก็ถ้าพูดผิดประการใดขออภัยหรือถ้าแปลมั่ว ก็ขออภัยล่วงหน้าแล้วกัน หรือพูดกุกกักกักก็ขออภัย พูดอะไรซ้ำเนี่ย โอเค ก็ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย เจอใหม่คลิปหน้าอุ้ยลิ้นพัน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า บาย บาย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 